ที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกันก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะครับ เดี๋ยวพาไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดพิจิตรครับ ซึ่งผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์เขาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการซื้อขายข้าว แล้วก็ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับ โดยท่านย้ำว่าเกษตรกรทุกรายจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับประโยชน์จากโครงการต่างๆของทางรัฐบาล
Kick off อย่างเป็นทางการแล้วกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ และล่าสุด คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคารอบที่หนึ่ง งวดที่หนึ่ง ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว จนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีชาวนาโดยตรง ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมถึงติดตามปัญหาอุปสรรคอื่นๆ จากพี่น้องเกษตรกรแบบใกล้ชิด นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จึงสั่งการให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ เพิ่มความถี่ในการลงพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง
โดยที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยสินค้าข้าวก็เป็นสินค้าเกษตรหลักของทางจังหวัดนะครับมีปริมาณเพาะปลูกค่อนข้างเยอะและเป็นช่วงที่ข้าวกำลังออกวันนี้ผมก็เลย ได้ขึ้นมานะครับเพื่อมาสังเกตมาสอบถามนะครับผู้ประกอบการทั้งโรงสีทั้งกลุ่มสหกรณ์ทั้งเกษตรกรนะครับ ถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆมีข้อเสนอแนะอะไรที่จะฝากทาง ผู้ตรวจราชการกระทรวงไปเนี่ยนะครับเพื่อไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่ ถูกได้รับมอบหมายมาลงพื้นที่ในคราวนี้
ส่วนกลไกขับเคลื่อนในระดับพื้นที่อย่างสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตร เดินหน้าประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจการดำเนินโครงการประกันรายได้กับเกษตรกรตั้งแต่ก่อนผลผลิตออกสู่ตลาด และลงพื้นที่ทุกวัน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากโรงสีท่าข้าวเป็นอย่างดีในการรับซื้อข้าวในราคาที่เป็นธรรมจากพี่น้องเกษตรกร จึงมั่นใจว่าการดำเนินโครงการจะไม่มีปัญหาใดๆ
ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความร่วมมือในส่วนของผู้ประกอบการโรงสีและท่าข้าวเป็นอย่างดีในส่วนของการที่จะรับซื้อนะครับในราคาที่เป็นธรรมนะครับกับพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนของสำนักงานสาขาช่างตวงวัดเอง ซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับเราก็ได้ออกตรวจสอบนะครับเรื่องของ ความเที่ยงตรงของเครื่องชั่งที่จะใช้ในการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นในการเตรียมความพร้อมนะครับตั้งแต่ก่อนเริ่มจนถึงช่วงเริ่มนะครับเราลงพื้นที่ทุกวันนะครับเพื่อที่จะดูแลในส่วนของความเป็นธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกร
นับเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในการเดินหน้าโครงการประกันรายได้ ส่วนเกษตรกรที่มีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานพาณิชย์ หรือสำนักงานเกษตรใกล้บ้าน จิรพัฒน์จิตตรีพจน์ถ่ายภาพ ยุวรรดาพานทอง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน